แก้ปัญหาการเงินได้จริงใน 3 ขั้นตอนนี้ ข้อที่ 1 ต้องเขียนหนี้สินทั้งหมดของเราเนี่ยลงไปในกระดาษก่อนว่าเรามีหนี้สินทั้งหมดเท่าไหร่ บัตรใบไหนดอกเบี้ยสูงสุดนะคะ ให้เราจ่ายอันนั้นเยอะที่สุดเป็นอันดับแรก แต่เราต้องให้ความสำคัญกับดอกเบี้ยที่แพงที่สุดก่อน เราจะจ่าย เราจะปิดบัตรนั้นให้เร็วที่สุดก่อนนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ คือเราต้องหารายได้เสริม มีความถนัดทางด้านไหน ทางด้านนวด นวดหน้านวดตัว ทางด้านทำผม เราก็สามารถโพสต์ลงในโซเชียลได้ว่าเราเปิดที่จะไปบริการนวด บริการนวดหน้านวดทำผมเนี่ยที่บ้านเลย ที่บ้านลูกค้าเลย การหาอาชีพเสริมไม่จำเป็นจะต้องลงทุนนะคะสำหรับคนที่มีหนี้สินนะ เราจะต้องพยายามหาอาชีพเสริมที่ลงทุนน้อยที่สุดหรือแทบจะไม่ลงทุนเลย ก็คือการขายของบนโซเชียล การเป็นตัวแทนนะคะ เช่นเราเอาสินค้าที่อยู่บนโซเชียลเนี่ยไปโพสต์ลงในแพลตฟอร์มต่างๆของเรานะคะ และพอเพื่อนมาเห็นเนี่ย เพื่อนก็ถ้าสนใจก็สามารถสั่งสินค้ากับเราได้ เราสามารถทำธุรกิจเล็กๆนะคะ บนออนไลน์ได้ ไม่จำเป็นจะต้องไปลงทุนมีหน้าร้าน ไปขายก๋วยเตี๋ยวไปซื้อหม้อซื้อกะละมังซื้ออะไรไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าเราอย่าลืมนะคะว่าเรามีหนี้สินที่จะต้องชดใช้อยู่ ในกฎข้อที่ 3 คือ เราจะเริ่มมีการออมเงินแล้วค่ะ ไม่มีหนี้สินแล้ว หนี้สินเป็นศูนย์และแทบจะไม่มีหนี้สินแล้ว แต่ในทางกลับกันรายได้เราเพิ่มขึ้น เพราะว่าเราหาอาชีพเสริมในข้อที่ 2 เราหาอาชีพเสริมในการที่จะเพิ่มรายได้เรามากขึ้นใช่ไหมคะ พอมาถึงข้อที่ 3 เราจะต้องมีการออมเงินค่ะ ต้องมีการจัดการในการออมเงินนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ ติดตามเพจพี่เป้สอนเก็บเงินวัย 30 บวกนะ เดี๋ยวเป้นะคะ จะมาบอกเทคนิคในการเก็บเงินให้ตอนเกษียณอายุ แล้วก็จะแบบเป็น passive income เลยนะคะ ตามเพจเป้ได้เลยนะคะ ที่ช่องทาง YouTube Instagram เดี๋ยวเป้แปะไว้ให้ค่ะ แบ่งปันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด ติดตามเป้ในเพจพี่เป้สอนเก็บเงินวัย 30 บวกได้ ชอบกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย